กระเบื้องตราช้างเสนอ บ้านทุ่งพัฒนา ชุดสิทธาภาคสอง ตอนศึกชิงนาง ชายหนุ่มชาวมูเซอร์มักไม่ชอบสนทนาเกี้ยวพาราสีกับหญิงสาวในหมู่บ้านเดียวกัน เพราะการใช้ชีวิตจำเจอยู่ใกล้ชิดกันมาแต่เด็ก จึงมองไม่ค่อยเห็นความสวยงามของหญิงสาวภายในหมู่บ้านตน อย่างนี้ตำใจขาดแน่เลย เว้นแต่นัสือคนสวย มีชายหนุ่มมาชอบสองคน คือจบูและจลา อันตพาลประจำหมู่บ้าน คนที่จีบก็จีบกันไป ไอ้คนที่ตำก็ตำกันจนเหงื่อตก เงาแห่งเหตุร้ายเริ่มปรากฏสิทธาหารู้ตัวไม่ เพราะกระเดื่องต้องหยุดกึกด้วยเท้าชายลึกลับ ไม่ใช่ใครที่ไหน เจ้าจลานั่นเอง คำหวานหยาดเยิ้มที่จบูพร่ำรำพันต่อหนังสือ ก็ต้องสะดุดหยุดลงด้วยลูกสะบ้าลึกลับ ของเจ้าจลานั่นเอง และแล้วเสือสองตัวก็ประจันหน้ากัน ข้าขอท้าเจ้าชายแปลกหน้านั่น เหตุการณ์กลับตาลปัตรเจ้าจลาต้องการท้าต่อสู้กับสิทธา
ฮะ มีอะไรกันเนี่ยจะบูก็ว่าไงเมื่อกี้
จะลาท้าตีชุทาเนี่ย ชุทาไม่ต้องฉันจะสู้เองคนเดียว
ข้าจะสู้เองสิทธา จบูบอกรับแทน เจ้าจลากลับหัวเราะเยาะพร้อมกับเยาะเย้ย ในอดีตจบูเคยสู้กับจลา ทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่า เล่นเอาจบูต้องล้มลุกคลุกคลาน อย่างชนิดที่แทบจะลุกไม่ขึ้น ล้มแล้วล้มอีก การต่อสู้ครั้งนั้นจบูประสบกับความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ เจ็บทั้งกาย เจ็บทั้งใจอย่างไม่มีวันลืม มาคราวนี้ ให้คนอื่นสู้แทนดูสิ จะได้แก้หน้าให้จบูไงเล่า <laughs> เจ็บใจนัก สิทธาคิดหนักจะแก้ปัญหานี้อย่างไรกันหนอ
สนับสนุนโดย
กระเบื้องต้องอย่างหนา อย่างหนาคือตราช้าง ประสบการณ์ 50 ปีเป็นประกัน